เรื่องการดำเนินการด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ข้อ 9 การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุตามระเบียบนี้ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางนะครับ ผ่านทางระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ ระบบ EGP เนี่ยนะครับ ตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง การบริหารพัสดุตามระเบียบนี้นะครับด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยให้ดำเนินการในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางนะครับ ให้หน่วยงานของรัฐใช้เอกสารที่จัดพิมพ์จากระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ เป็นเอกสารประกอบการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามวิธีการที่กำหนดในระเบียบนี้นะครับ ให้ใช้เอกสารที่จัดพิมพ์จากระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ เป็นเอกสารประกอบในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ข้อ 10 ให้กรมบัญชีกลางจัดทำแนวทางปฏิบัติ ในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างผ่านทางระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้หน่วยงานของรัฐและผู้ประกอบการเนี่ยใช้เป็นแนวทางปฏิบัติในการดำเนินการ